สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าเอาเห็ดเห็ดขอนสน น้องพวกนี้ เห็ดขอนสนฝรั่งเศสจ้า เป็นเทื่อแรกที่ไอเก็บเลยจ้ะเด้อ หน้าแคมจ้ะไม่อยากออกกำลังกาย ก็คือสิแก่นี่แหละจะได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เห็ดนี่เก็บม้วนม้วนได้จ้ะ ขอนสนเอาไปลาบ นี่จ้า นี่ ตัดเอาที่หัวเด้อจ้ะขามันบ่กินแล้วจ้ะมันย่อยยากจ้ะเป็นเห็ดย่อยยาก เห็ดนี่ออกแล้วเห็ดผึ้งหมดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยนอกจากมันสิออกต่อรอบสองจ้ะ กำลังออกเลย เห็ดขอนสนมีคู่เหมือนที่เป็นพิษเลยจ้ะ แบบนี้แอกก็เก็บไปเรื่อยๆตอนอยู่เกาหลีเอ้ยไม่ใช่สิอยู่สวีเดนไอ้หยุ่มเอาหยุ่มเอาเพราะว่า อยู่ข้างทางเนาะ ญาติคนเห็นอันนี้ก็ข้างทางคือกันแต่มันเงียบมันบ่มีไผ นี่จ้าบ่ได้เอามีดมาจ้ะ I have the knife no I think มีมีดนะโอ้นี่ไง ตัดเลยแค่ไหนเลาะแคบหน่อยดีแต่ตรงอายุในอายุ ใกล้ๆโคกใกล้ดงเนาะ ตัดไปเลย นี่จ้าทุกคนเห็ดขอนสนน้ำผึ้ง ยั่วๆบดๆเอาไปยำเอาไปเห็ดลาบแซ่บแซ่บ ต่อหลายเด้ออยู่นี่นะต่อหลายหลายเดี๋ยวสิไปหาเปิม ตัดออกไปนี่ดีกว่าเนาะ เห็ดนี่เป็นเห็ดที่แบบว่ายิ่งตัดยิ่งมันม้วนม้วนเก็บเห็ดชนิดนี้ นี่จ้า มาด้วยจอน เนี่ยพี่น้องจ๋าเห็ดผึ้ง มันกำลังสีออกเลยจ้ะ มีคนมาเยี่ยม people walk on this
Mm. Mm.
my poor bullet
Mm. A young bullet.
เออตรงนี้ เอาสู้ เขาจะเหยียบจ้ะเขาบ่เห็นเนาะป้าพี่น้องโอ้โห โอ้โหป้า
Yeah.
โอ้โห
Incredible, huh?
ใหญ่มาก มันคือเห็ดอย่างนี้พี่น้องว่าดู แครอท แครอท
Beautiful carrot.
เออฮะ
Mm.
หากินข้างทางมันนี่นะ พอจะไปใส่ก็ยังมีเห็ดให้หาออกกำลังกายพร้อมจ้ะ
Mm.
ตายแล้ว แครอทนี่แมงมากินมากเลยอะเอาได้ได้ เอาอยู่ ได้ไหมเนี่ย แก่แล้วอ่ะ อันนี้นี่ อันนี้ยังมีหนอนเต็มอยู่
Mhm.
มาเนี่ย
Yeah, yeah.
จ้า นี่จ้าแครอทจ้า
Mhm.
อันนี้สวย จ้า โอ้ย
What's happened?
โอ้ยนี่จ้ะ แครอทนี่กรีดมามันจะเป็นสีส้มนะจ๊ะเป็นยางสีส้มนะไม่เป็นน้ำนมนะคะ มียางสีส้มมันแล้วก็ติดมาแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ แครอท แครอท พี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิพากันเมื่อก่อนเด้อจะเด้อมันค่ำแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นอาจจะทำเมนู เห็ดขอนสนพาพี่น้องกินดีกว่าเนาะ จะเบิ่งเห็ดนี่ใหญ่ใหญ่ เห็ดชนิดนี้กินได้เลยจ้ะแต่ว่าเขาจะบ่นิยมกินเนาะบ้านเราเขาก็เรียกว่าเห็ด
Mm, Touch.
เห็ดคก เห็ดคกจ้ะเบิ่งนี่สิเป็นแบบนี้ ใหญ่ใหญ่เลย โอ้น้องพ่อผมรีบเต็มเฮีย
Mm.
เป็นเห็ดที่ถ้าบ้านเฮาก็ไป เห็ดโพบ้านเห็ดตะปันตะปันภาษาบ้านอายเนาะ เบิ่งนี่ โชว์ดำเฮีย คือใหญ่มากจ้ะ ทางอเมริกากินนะจ๊ะ แต่ทางยุโรปไม่นิยมกิน สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ มาถ่ายทำข้างนอกมาเก็บผักอันนี้จ้ะสะระแหน่เนาะไอซีเฮ็ดลาบ เฮ็ดคอนสนพาพี่น้องกินบ่ได้ปลูกผักเพิ่มเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าถ้าเบิ่งสถานการณ์ก่อนแนวใดแนวใดจักสิไปนั่นไปนี่ก็เลยยังยังบ่ปลูกเนาะถ้าเบิ่งอีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋ามาเก็บผักสะระแหน่กันเลยค่ะ หลอดอยู่อย่างเดียวพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ เอาไปใส่ลาบเนาะลาบหรือก้อยแซ่บแซ่บหอมหอมจ้ะ มิ้น ไปเห็นแน่กกหอมนี่กกหอมเด้อพี่น้องเด้อ ถอนเอาเลยจ้ะจำเป็นบ่ได้ซื้อมาเอาแค่หอม เอาความหอมของหอม มันเป็นหอมญี่ปุ่นที่หอมน้อยๆนะมันบ่ใหญ่ไปกว่านี้ดอกไอ้เบิ่งทรงละ นี่ค่ะ ไปค่ะ วันนี้จะกินข้าวพร้อมกับป๊านะจ๊ะเนาะ เฮ็ดย่างไก่ให้ป๊ากินกับ ผัดบรอกโคลีเนาะ สาย health จ้ะ health health อายก็ health คือกันจ้ะ health บูบอยไม่ใช่ healthy ไอ health บูบอย <laughs> อบอันจะไม่มี โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดขอนสนที่อายต้มแล้วเนาะ ใส่ลงไปเลย ใส่กุ้งแล้วจ้ะมันนี้ เห็ดชนิดนี้ห้ามกินอันดอกแก่ แล้วก็ก้านของมันเนาะ เพราะว่าเป็นเห็ดที่ย่อยยาก อายคิดว่าอีกบ่จักปีเห็ดชนิดนี้จะเป็นเห็ดที่ กินบ่ได้ มันจะเป็นเห็ดคล้ายๆกับเห็ดหมอก แต่ก่อนเห็ดหมอกกินได้นะ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันมีคนอาเจียน คนอ้วก คนนั้นคนนี้คนแพ้บ่แพ้เนาะ เขาก็เลยเอาออกจากในหนังสือเป็นเห็ดที่ไม่มีพิษ แล้วก็เป็นเห็ดที่ไม่นิยมกินเนาะจ๊ะเนาะ เพราะว่ามันจะมีคนแพ้ไปนี่นะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็แล้วแต่ว่าผู้ใดเป็นแนวใด แต่ว่าความคิดของไอไอคิดว่าเห็ดขอนสนอีกบ่จักหน่อยก็จะออกจากหนังสือคือกันจ้ะ เพราะว่าหนึ่งคือมันย่อยยาก สองมีคนอาการแพ้อาเจียนอย่างแบบนี้เนาะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านทำเป็นแนวใดเด้อพี่น้องเด้อก่อนที่สิกินเห็ดเราก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมเนาะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะ
Savadikap Penangsha. Today, Sarah and John are showing you some cooking
Mushroom
mushroom as usual.
นี่ค่ะพี่น้องจ๋าเอาใส่เห็ดลงไปแล้วไอ้ก็จะใส่ พริกจ้ะ พริกคั่ว อันนี้ก็คั่วเองจ้ะ ปั่นเอา มันก็จะก้อนใหญ่แห้ง น้องชูค่ะ น้ำปลา
What are you preparing exactly?
This is uh what they call ลาบ ลาบเห็ด ลาบเห็ดอีสาน food yummy delicious so terrible นะ คะ
C'est très bon.
วินี่จ้ะพี่น้อง แล้วเราก็ นี่คือลาบก้อยซอยแซ่บลาบเห็ด
Oh, con.
โคเวตโคเวต โคเวต
Crevette, yes.
โคเวตใส่กุ้งลงไป น่าอร่อยมากเลย
Mm.
กินกับข้าวเหนียวจ้ะ Today I have also sticky rice is a
Mm.
mint chili garlic and shallot
Mm.
shallot
Yes, shallot, yeah.
นี่จ้ะ เสร็จแล้ว This is my food today
I got.
Looking อร่อยมาก
You can say thank you to Buddha to have such a good food.
Thank you Buddha and thank you ปา also นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ
<laughs>
เดี๋ยวชิมเบิ่งเด้ อ
Ouh là là.
การชิมคำแรก อยากให้แซ่บเขาต้องชิมกุ้งจ้ะ
Ouh.
อืม C'est très bon อร่อยมาก โอเคจ้ะ พร้อมเสิร์ฟ อืม forgot forgot ลำ
Lemon, lime, huh?
อืม
Yeah.
ลืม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 ว่าอยู่มันขาดอย่าง little bit ปลาร้าอาซิมาเห็ดปลาร้าน้ำนัวอย่างเดียวบ่แม่นปลาร้าตำส้มตำเด้อจ้ะน้ำนัวรอบนี้ละแคบหมูพร้อม ว้าว ลาบเห็ดขอนสนอื้อหือก็เลยเดี๋ยว ไอขออนุญาตเฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่ก่อนเนาะจ้ะเนาะเราไปแซ่บกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องชา
สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า Today we have lunch together. So what is your menu today?
My menu is uh, a chicken breast with broccoli, and uh, my wife has sticky rice
And
and a very nice uh, kong uh, meal with mushroom freshly taken yesterday in the forest
and this is fresh vegetable.
and vegetables.
Okay, let's join with us.
And so,
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวกับอายกับป๊าจ้ะหิว hungry, almost two o'clock โอแล้วล่ะ
yeah, but it's Sunday, Sunday people are late. So let's see my broccoli. Mm. Oh,
อร่อยไหม
Mm.
แต่บ่แซ่บ
I sap.
เห็ดขอนสดนี่เป็นเห็ดที่แซ่บเลยจ้ะ อ่อนนุ่ม เวลาเขาเก็บมาคือแบบมันแก่แต่มันบ่แก่เลยจ้ะมันอร่อยอื้อหือบรอกโคลีอะป๊าสิเป็นคนบ่กินผักแบบนี้ ผักสดบ่กินจ้ะ
This kong look very good.
Look yummy.
Yes, and uh, if it was not so pet,
You try it.
mm, not for me.
<laughs> อืมอร่อยมาก Today is raining.
Raining, yeah. Today is a special day in France
อืม
for remembering the dead people.
อืม
Mm? And uh, it's the first of November. And we always say the, the name of that special event is Toussaint. And we always say the oh, today the weather is a weather like Toussaint. But today this is a Toussaint weather.
อืม
Grey,
อืม
windy,
The mean is
rain.
แซ่บเหรอ
Mm.
มาแบบเต็มสปีดแฮะหิว เดือนพฤศจิกเนี่ยอยู่เบเตนเนี่ยฝนตกคุมื้อจ้ะแดดบ่หลายอร่อยไหม
Hmm? Good. And you? Too good?
If not COVID นะปะนะ we will take on our one and go to Spain นะปะเนาะ
Yeah. To south of Spain, it's uh, sunny, it's nice,
อืม ถ้าบ่มีโควิดเนี่ยพวกอายว่าสิพากันไปสเปน
but it's everywhere the same. Mm.
เห็ดขอนสนนี่กินหลายก็บ่ดีเด้อพี่น้องเด้อย่อยยากจ้ะกินพอประมาณพอแซ่บเอาไปหมกในสิแซ่บก็ก้อยอยู่
So we are locked, but we have many things to do.
You are happy with your caravan?
Yes, so far I am happy. I am cleaning now
อือฮึ
and uh, removing things which will not stay there, like the curtains. But I will try to sell everything which is not used in the caravan,
อือฮึ
because there are many people who want to make a vintage same as original.
อืม
Mm.
แม่บอกว่าอิหยังที่บ่สำคัญในรถคาราวานเพิ่นก็สิขายไป เพราะว่าบางคนก็ยังมักความวินเทจของคาราวานเก่าๆอยู่นี่พี่น้องจ้ะอืม Where you put Le Bon Coin?
In the Bon Coin, of course.
อื ม
Mm. Mm. You can sell everything on Le Bon Coin.
Also me?
Impossible, because nobody wants to take something like that.
How you can know? <laughs> อืม
Mm.
How you can know?
Ah, I don't.
Discount เนาะ
Uh, you have to make too much discount.
<laughs> ไอ้ถามว่าไงวะเอาฉันไปขายไหมแบบว่าแม่บอกว่าบ่มีใครต้องการหรอกแบบนี้ <laughs> Why? Because they don't want to take me to searching mushroom.
<laughs> No, no, there is only one, one man here who can take you every day for searching mushroom.
แบบเดี๋ยว
Oh la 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 la.
Love you so much.
<laughs>
แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
Mm.
อายนะพ่อใหญ่แพงอายก็อย่างมันนี่อายมักเล่นมักหัวบ่เคยผิดกันจ้ะบ่เคยผิดเลยแหละผิดกับเศร้า We never fight นะปะเนาะ
No.
Always smiling เนาะเนาะ
Yeah, yeah. Good life.
อือหือ Sometimes the happiness not only money เนาะปะเนาะ Yep.
Mo- most of the time, it's not money.
Uh-huh. Uh-huh. You have a good wife like me, you are happy เนาะ
Making, having a small voice, not talk, talking too loud. Except
Say. Tell พี่น้องจ๋า except what?
No, just sometimes. Mm, it's good.
ช่องเปีย he like the broccoli
Cooked.
cook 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 double cook
Yeah, yeah. But
แบบว่าพ่อใหญ่เพิ่นมักผักหรือบรอกโคลีแบบว่าต้องแบบเละๆแบบนี้เลยพี่น้องจ๋าต้องแบบเละๆเลยแหละอืม
soft, soft.
I นี่ no, I never try something like that นะมันนะ
Mm.
What he like, I
You don't like. And what I
you like.
I don't like, you like.
อืมอีหยังที่ไอบ่มักพ่อใหญ่มัก อืมแซ่บแล้วจ้าอืมอร่อยมากอืมไอทิ้งห่างอยู่นี่อย่าบอกไอด้วยจ้ะไอพาลูกไปเอาน้ำน้ำใส่อืมคอนโซลกุ้งเขาทำอืม
Remember one year ago we wanted to go and live in South America, huh?
ละ
But now,
เอกวาดอร์
yeah, we are locked here.
อือฮึปีที่แล้วดีไซน์กันว่าสิไปอยู่ทาง South America เนอะเอกวาดอร์จ้ะ
Ecuador and visit also Brazil.
อืมไปทางพุ่น
Mm.
เอกวาดอร์ I don't need visa, right?
No, you don't need visa for three months.
อือฮึ
Yeah. And after, because we are married, we can live there, no problem.
อืม
But now it's uh, like everywhere. Huh?
เอกวาดอร์ คนไทยไม่จำเป็นต้องมีวีซ่าจ้ะ อืม แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิด ตอนนี้ไปใส่ก็ไม่ได้ Even go back to Thailand I don't know when Mom I hope you
<laughs> But don't worry, eh, she's in good condition. Yeah.
<laughs> โอเคพี่น้องจ๋า มื้อนี้อายกับป๊าก็มากินข้าวเนาะ พาพี่น้องกินข้าวแซ่บๆ เดี๋ยวอายสิกินอีกอยู่จ้ะ เดี๋ยววิดีโอมาสิยาวพ่อใหญ่เพิ่น already finished. My husband, he very easy to eat นะปะเนาะ
Simple.
After that,
Nothing to eat.
coffee.
Eh? Nothing to eat, I don't eat.
Yeah.
Something to eat that I like, I eat.
Eat, yeah.
Then a small dessert,
And
sweet,
yeah.
and then coffee.
And finish.
And T V.
โอเคพี่น้องจ๋าไอกับป๊าขออนุญาตไปก่อนได้จะเด้อขอขอบคุณทุกคนหลายๆได้จะเด้อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ Bye bye. <laughs>